สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมการงานการเงิน ความรักสุขภาพให้กับคนที่เกิดในวันพุธนะ มีทั้งพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดในวันพุธเนี่ย ในเรื่องของพลังงานนะคะจะ มี เรื่องของดวงดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารการพูดคุยการเจรจา นะคะการตกลงเก่งนะคะก็จะเป็นดาวพุธ ให้ดาวพุธนะเลข4เป็นพุธกลางวันนะส่วนพุธกลางคืนจะให้เป็นนะคะพุธราหูนะคะมีทั้งพลังงานของพุธกลางวันรวมด้วยแล้วก็เป็นพุธราหูคือเลข8รวมด้วย นะครึ่งแรกของคลิปนะจะเป็นพลังงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน ครึ่งหลังของคลิปนะจะเป็นพลังงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะเดี๋ยวเราจะทำ time stamp แยกให้เนาะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ นะคะพุธกลางวันเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าเป็นพลังงานรูปแบบไหน พลังงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะประจำเดือนมิถุนายนนี้เป็นพลังงานแบบไหนเอ่ย King of Pentacles นะคะ Two of Pentacles 2เหรียญ Ace of Pentacles นะคะโอ้โหไพ่เงินมาเต็มเลย แต่ว่า โอ้ นะคะเป็นพลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานของคนนะวัยรุ่นวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแต่เป็นพลังงานของคนที่มั่งคั่งร่ำรวย นะในเรื่องของอาชีพการงานการเงินความสำเร็จ นะคะแล้วก็เป็นคนที่กำลังที่จะบริหารจัดการ นะสัดส่วนของการเงินนะแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึกด้วย นะคะเดี๋ยวจะแยกให้นะคะ พลังงานที่เห็น นะคะเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่กำลังที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินแบ่งสรรปันส่วน นะในเรื่องของรายได้ต่างๆให้ลงตัว นะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะทั้ง ค่าใช้จ่ายที่นะถูกบังคับให้จ่าย นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการถูกหัก นะการกู้ยืมเงินนะเงิน สหกรณ์เงินจากการที่แบบเหมือน รูดบัตรก็ได้นะเพราะว่าเป็นไพ่ The Devil อ่ะเป็นเงินที่อยู่เบื้องหลังเงินที่แบบว่าไม่ใช่รายได้ประจำนะแต่เป็นเงินที่มาจากนะการทำเครดิตสินเชื่อต่างๆนะคะก็นะเป็นพลังงานของคนที่กำลังนะคะหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมนะเพื่อที่จะให้มีในเรื่องของ การเงินนะจับจ่ายใช้สอยนะให้มันถูกต้องนะหรือว่าให้พอกับการดำรงชีวิต แล้วก็เป็นพลังงานของ คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ นะที่จะมีในเรื่องของรายจ่าย นะคะรายจ่ายที่แบบอาจจะถูกบังคับให้จ่ายนะรายจ่ายของบุตรหลาน นะหรือว่ารายจ่ายของคู่รักคนรัก ซึ่งนะพลังงานของรายจ่ายของคู่รักคนรักนะอาจจะมีถึง 2-3 คนได้ นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะมาดูต่อว่าเป็นพลังงานรูปแบบไหนอีก 4 เหรียญนะคะ The Tower Death Queen of Swords Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า พยายามที่จะประคับประคองนะในเรื่องของการเงิน นะบริหารจัดการการเงินให้เป็นระบบให้เป็นระเบียบ นะคะเพื่อที่จะให้พอจ่ายพอใช้ นะคะ กับ สถานะนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่ามันเหมือนกับว่าณช่วงเวลานี้รายจ่ายมันเพิ่มมากขึ้น นะคะการใช้ชีวิตมันค่อนข้างที่จะลำบากมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นก็ได้ทำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะมองหาในเรื่องของการเงินความสำเร็จการเริ่มต้น นะการลงทุนหรือว่าจะตัด นะคะ ตัดความสัมพันธ์นะที่ไม่จำเป็นออก นะหรือว่าเลือกความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง นะหรือว่าเลือกที่จะนะปิดหนี้ก็ได้นะว่าหรือว่าเคลียร์ความสัมพันธ์ ให้มันเหลือเพียงหนึ่งความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะเพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินนะคะแล้วก็อาจที่จะ ไปเลือกความสัมพันธ์ที่แบบไม่ใช่ความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้แต่เป็นการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ10ถ้วยนะคะบางคนท่านก็เป็นพลังงานของ คนที่เหมือนกับรอคอยการจบนะความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหา จบนะสภาวะหนี้สินต่างๆนะเคลียร์สภาวะหนี้สินต่างๆได้ด้วยเพื่อที่จะไปเริ่มต้นไปมองหาความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่านะไปใช้ชีวิตใหม่ที่มันมีความสุขโดยที่แบบไม่มีพันธะใดๆไม่มีสัญญาใดๆผูกมัด นะคะอาจจะเป็นการเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักรักซ้อนอะไรต่างๆมากมายนะคะเป็นการที่แบบอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวให้มันสงบสุขนะคะหรือว่าอาจจะตัดสินใจที่จะเหมือนกับว่าไม่เอาสิ่งไหนเลยไม่เลือกสิ่งไหนเลยแต่ว่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้เช่นกัน นะมันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อึดอัดนะคะกับสภาวะนะครอบครัวกับสถานการณ์นะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่าอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีความสุขอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีความสุขนะสภาวะนะมันบีบเค้นบีบรัดไปหมดเลยนะคนที่เกิดในวันพุธนะคะ พุธกลางวันเนาะ เรามาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างนะคนโสดนะพุธกลางวันความรักเป็นอย่างไรบ้าง นะความรักที่มีอยู่นะความรักที่อาจจะเป็นในรูปแบบของความที่แบบ ความรักที่ อยากจะสร้างความมั่นคงนะคะกับใครสักคนหนึ่ง นะซึ่งจะทำให้คนที่เกิดในวันพุธนะคะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังไม่พร้อมกับการรับผิดชอบ นะอาจจะด้วยความที่แบบมีภาระต่างๆก็ได้ก็เลยไม่อยากจะมีความรักแต่จริงแล้วคืออยากจะสร้างครอบครัวที่มันอบอุ่น นะอาจจะมีสภาวะของคนที่เหงา นะสภาวะของคนที่ตรอมใจสภาวะของคนที่เจ็บปวด นะเสียใจหรือว่าสภาวะของคนที่เหมือนกับว่าอยากมีครอบครัวอยากมีความรักแต่ไม่พร้อมนั่นเอง หรือว่า นะสภาวะของคนที่มีครอบครัวมีความรักอยู่แต่ไม่มีความสุขนะคะ เรามาดูในเรื่องของคำแนะนำนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน ไพ่แนะนำนะคะเรื่องอะไรที่มันโดดเด่น King of Swords นะคะความตึงเครียดนะคะการพูดคุยการตกลงการเจรจา นะคะ การสื่อสารนะคะส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานของคนที่เกิดในวันพุธรู้สึกว่า จะไม่ค่อยที่จะแสดงออกในเรื่องของการพูดการคุยการเจรจา นะคะเป็นการที่ พยายามที่จะหลบเลี่ยงนะคะหลบหนีหรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับว่าไปสนใจสิ่งอื่นแทนนะคือ ไม่ยอมจะพูดคุยไม่ยอมที่จะสื่อสารนะไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่าหันหน้านะ มาเหมือนกับแก้ไขสถานการณ์ปัญหาชีวิตนะคือพยายามที่จะหลบหนีพยายามที่จะหนีหน้านะคะ หลบนะสังคมนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างหรือว่าปัญหาที่มีอยู่นะแล้วก็นะคะไปทำสิ่งอื่นแทนนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าคือไม่อยากจะประจันหน้าไม่อยากจะเจอหน้านะคะพยายามที่จะทำให้มันลืมไป นะคะตรงนี้ก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่าน้ำท่วมปาก นะคะคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แนะนำในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเป็นอย่างไรบ้าง The Tower นะคะ ระวังในเรื่องของ อุบัติเหตุนะคะ ระวังในเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับ ทำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ อาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ The Tower อะนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่แบบเหมือนเกิดขึ้นฉับพลันนะคะ อุบัติเหตุที่แบบ คืออาจจะไม่ถึงขนาดที่แบบ เรียกได้ว่านะเจ็บหนักในบางคนบางท่านนะ แต่จะเป็นสภาวะเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับ สุขภาพร่างกายจิตใจนะที่มัน เรียกได้ว่ามัน บั่นทอนมานานแล้ว นะคะ แล้วก็เป็นสภาวะของ คนที่ดื่มหนัก นะคะ เครียดหนัก เครียดแล้วดื่ม นะ แอลกอฮอลิซึมได้ นะคะ แล้วก็สภาวะของร่างกายที่มันทรุดโทรมนะ เครียดนะ การสะสมของแอลกอฮอล์ภายในร่างกายมันเยอะจนเกินไป ก็ระวังตรงนี้นะสำหรับใครที่ดื่มหนัก นะ แล้วอาจจะเกิดความที่แบบอาการแฮงก์ นะคะ อาการที่แบบเหมือนล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ ระวังดื่มหนักนะ ระวังแบบดริงก์หนัก ระวังสังสรรค์หนักนะคะ เรามาดูสำหรับครึ่งหลังของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนกันบ้าง เพราะว่าเป็นพุธราหู นะคะ ดาวราหูเขาสถิตอยู่ที่ภพวินาศของดวงเมืองนะคะ อาจจะทำให้ช่วงนี้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ อาจจะมีสายตาพร่ามัว ในเรื่องของสุขภาพนะ ความเครียดด้วยก็ได้นะคะ สายตามืดมัวพร่ามัวนะคะ สติปัญญา นะ อาจจะเหมือนกับหลงหลงลืมลืมได้ด้วยนะคะ พลังงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเป็นยังไงบ้าง ขอใช้เป็นคลิปเดียวกันเนาะ The Star โอ้โห นะ มีพลังงานของ หนุ่มสาวนะคะ ที่มีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็มีพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอาจจะ หลงเสน่ห์ตัวเองนะ ลุ่มหลงในอบายมุข นะคะ กิเลสตัณหาต่างๆ ในด้านของความรักด้วยก็ได้ นะ มันเป็นพลังงานของThe Star แล้วก็ The Devil บางคนท่านก็อาจจะมีความรักก็ได้นะ ลุ่มหลงในสิ่งที่ทำนะ อาจจะเหมือนกับว่าติดเกม นะ ติดโซเชียลนะ ติดสิ่งที่ทำเนี่ย คืออาจจะเป็นเกมออนไลน์ นะคะ หรือว่าสล็อตอะไรต่างๆเนี่ยที่แบบเป็นเกมออนไลน์นะคะ ที่แบบทำให้เสียเงิน นะคะ ได้นะ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะ ติดหวย นะคะ เล่นหวย แล้วก็เกิดสภาวะในเรื่องของการเงินนะคะ เสียเนาะ ก็นะคะ ระวังตรงนี้ด้วย แล้วก็นะ ระวังในเรื่องของการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันนะคะ ผิดศีลธรรม นะคะ อาจจะเหมือนกับว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระวังนะจะมีกิ๊กเป็นกิ๊กกับใครนะคะไปเป็นรักซ้อนของใครก็ได้ระวังตรงนี้ หรือว่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายนะอบายมุขต่างๆนะคะลุ่มหลง แล้วก็เกิดในเรื่องของเนี่ยนะคะคือเหมือนกับอาจจะระวังในเรื่องของการที่แบบเหมือนกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะแล้วก็ทำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะอาจจะต้องเหมือนหน้าไพ่บอกว่าทำอะไรก็ขอให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันถูกกฎหมาย นะเข้าไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะเป็นการที่แบบเหมือน ให้มันรอดอะนะคะถ้าแบบไปยุ่งกับ อะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะทำให้เสียเงินนะคะ ทำให้เสียชื่อเสียง นะคะในเรื่องของการงานได้ด้วยนะบางคนท่านก็ นะอาจจะมีความลุ่มหลงในเรื่องของการที่แบบ การเงินนะ หรือว่าอาจจะไปรับรู้นะ ไปเห็นนะคะเพื่อนที่เขาแบบเหมือนเขาโกงอะไรบางอย่างก็ได้นะคะก็ระวังตรงนี้เนาะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะอาจจะไม่ใช่ตัวเราก็ได้ที่ไปรับรู้รับทราบนะคะในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายนะคะแต่อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าบุคคลรอบข้างนะคะระวังตรงนี้นะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ เรามาดูพลังงานของในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะคะเพราะว่าเห็นไพ่5เหรียญก็จะมีคำแนะนำในเรื่องของการเงินให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน Ace of Swords นะคะให้ตัดสินใจให้ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า ถ้าหากเรามีความไม่มั่นใจ นะในสิ่งที่ทำในเรื่องธุรกิจการงานที่ทำการลงทุนอะไรบางอย่างถ้าเราไม่มีความรู้เพียงพอที่จะไปทำ นะก็ขอให้นะใช้ในเรื่องของนะ การปรึกษานะหาข้อมูลจากบุคคลรอบข้างนะคะบางคนท่านนะคะ คิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจการงานนะคะ สิ่งต่างๆแต่ไม่มีความรู้แต่ถ้าหากเราทำไปเลยเนี่ยอาจจะขาดทุนอาจจะ เสีย ในอนาคตข้างหน้าได้มีผลเสียต่ออนาคตข้างหน้าได้นะรวมไปถึง ในเรื่องของการที่แบบนำเงินคนอื่น นะคะขอ มาลงทุนด้วยก็ได้นะคะอาจจะเสียไปถึงคนอื่นด้วยอ่ะนะคะคือแบบเราไม่ได้เป็นคนสูญเสียเพียงฝ่ายเดียวแต่คนภายในครอบครัวหรือว่าบุคคลรอบข้างนะคะเขาเสียหายกับเราด้วยตรงนี้ สำหรับพลังงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเป็นอย่างไรบ้าง สี่ถ้วยนะพุธกลางคืนเนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่า คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนอาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องของการรับผิดชอบ นะคะการมีครอบครัวการแต่งงานเหมือนกันเลย นะไม่พร้อมที่จะแต่งงานแต่ว่า อาจจะมีคนคบคนคุยหรือว่าอาจจะไม่พร้อมกับการที่จะ มีความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันชัดเจนอ่ะอาจจะมีกิ๊กมีกะอาจจะมีแบบแอบแซบกันบ้าง นะคะแต่นะมันเป็นพลังงานของคนที่แบบสิบดาบเหมือน กลัวการที่แบบรับผิดชอบอะไรบางอย่างหรือว่านะกลัวการถูกนะจับผิดหรือว่ากลัวการผูกมัด นะจากคู่รักคนรักได้ด้วยนะคะบางคนท่านก็นะไปคบแฟนไปมีแฟนที่แบบขี้หึงขี้หวงก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนกับว่าไม่ต้องการให้ใครมาผูกมัดมาเหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์อยากจะใช้ชีวิตที่มันอิสระนะใช้พลังงานของคนโสดความโสด นะคะ รู้สึกปฏิเสธความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่ต้องการความชัดเจนเนาะพลังงานของคนที่เกิดในวันพุธส่วนคนมีคู่ล่ะพุธกลางคืนนะคะ พลังงานความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนโอ้เป็นอะไรนี่8ดาบ The Wheel of Fortune คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนอยากจะเคลียร์ปัญหาที่มันมีอยู่นะปัญหาคาราคาซัง นะการจบจากนะการเลิกลานะการเคลียร์ นะความรักความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกว่านะอยากจะเคลียร์ปรับความเข้าใจทำความเข้าใจ แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตครอบครัวนะที่มันมีความสุข นะคะรู้สึกว่าถ้าแบบมันเป็นปัญหากันปัญหาเก่าๆนะปัญหากับคนรักปัญหาครอบครัวที่มันเคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้รู้สึกว่าคนที่เกิดในวันพุธอาจจะต้องเหมือนกับว่า ต้องตัดปัญหาโดยที่จบความสัมพันธ์ที่มีปัญหา แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตรักใหม่นะคะเหมือนกับคนที่แบบเหมือนมีพลังงานของความรักที่แบบมันสร้างปัญหายืดเยื้อมายาวนานแล้วอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะมันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะโสดนะเพราะว่าปัญหาความรักความสัมพันธ์คนครอบครัวเนี่ยนะมันคือมันยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดนะคะมันเคลียร์กันไม่ได้มันไม่เข้าใจอยู่ด้วยกันยังไงก็ไม่มีความสุขอยู่ดีสุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องนะมีการจบนะคะการเคลียร์การจากกันนะคะไปในทิศทางที่แบบ เหมือนนะคะ เรียกว่าตกลง นะคะ ไกล่เกลี่ยด้วยกฎหมายนั่นเองเนาะ เรามาดูไพ่แนะนำ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนกันบ้าง เหมือนพลังงานคล้ายๆกันเลยอะพุธกลางคืนนะคะ ไพ่แนะนำในเรื่องของ The World นะคะในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถความรู้สึกความคิดความอ่านที่มันเหมือนกับว่า เส้นทางของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนหรือแม้กระทั่งพลังงานของคนมีคู่หรือว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะนะมันเป็นไปในรูปแบบของการที่จะต้องตัดสินใจ เลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อที่จะไปอยู่กับสิ่งใหม่ให้มีความสุข The World มันเป็นพลังงานของคนที่ต้องการที่จะเคลียร์นะความรู้สึกที่แบบมันแย่ๆปัญหา toxic นะคะปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่นะเป็นปัญหาแล้วอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแย่รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่มั่นคง นะคะก็อยากจะเคลียร์ออกนะเป็นพลังงานของเจ็ดดาบอะคือคิดหาวิธีคิดหาลู่ทางแนวทางหนทางที่จะต้อง เคลียร์ปัญหาตรงนี้จบปัญหาตรงนี้คือแบบเหมือนกับว่าอยู่ไม่ได้แล้วอารมณ์ที่นะคะตัวเองเป็นคนที่อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่ ดึงมือที่3เข้ามาในความรักความสัมพันธ์แล้วก็อยากจะเคลียร์อยากจะจบแล้วไอ้มือที่3มันก็ไม่อยากจะไป นะคะก็เลยทำให้คนที่ เกิดในวันพุธกลางคืนนะหรือว่าพลังงานของคนมีคู่ครอบครัวเนี่ยต้องการที่จะเคลียร์นะต้องการที่จะจบอะไรบางอย่างนะให้มันชัดเจนมากขึ้น นะคะความชัดเจนความหนึ่งเดียวนะความเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันมันเหมือนกับว่าพยายามที่จะ ประคับประคองพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่ก็ไม่มี นะคะมันเหมือนเก็บความรู้สึกเก็บอาการนะคะ จนมันเกิดความที่แบบเรียกว่า อารมณ์ของคนที่สภาวะ อยู่ด้วยกันแล้วมันก็นะคะมันไม่มีความสุขมันอยู่เหมือนกับว่าเรียกว่า เซ็งเบื่อ นะคะเบื่อหน่าย สภาวะของคนที่ไม่มีความรู้สึกใดๆต่อกันแล้วนะแต่อยู่ด้วยความรับผิดชอบก็ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนน่าจะเป็นในเรื่องของ อาจจะเป็นอาชีพการงานก็ได้สิ่งที่ทำก็ได้หรือว่านะคะครอบครัวก็ได้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ไพ่แนะนำในเรื่องของสุขภาพหรือเปล่านะความคิดความอ่าน ไพ่แนะนำในเรื่องของ The Star นะคะการเยียวยานะคะการ healing การปรับความรู้สึกนะของตัวเอง นะความสูญเสีย นะคะอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะเป็นการที่แบบว่าบางคนท่านเหมือนทำใจไม่ได้ กับสิ่งที่เลือกมาก็ได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเลือกงานนะคะเลือกทำงานในที่ที่แบบเหมือนกับมันจำใจต้องทำเลือกความรักความสัมพันธ์ที่จำใจต้องอยู่นะคะจริงๆแล้วคืออยากจะเลือกความรักความสัมพันธ์ที่ คิดว่านะคะมันน่าจะใช่มากกว่านี้แต่นะเลือกผิดคนก็ได้ นะมันเป็นสถานะมันเป็นสภาวะของคนที่เหมือนเลือกผิด นะคะแล้วก็ชีวิตแย่ก็มีนะคะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนอยากจะจบนะอยากจะเลิกอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ นะคะปัญหาตรงนี้นะแต่ยังตัดสินใจที่จะเคลียร์ไม่ได้จบไม่ได้นั่นเองนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนนะคะก็เป็นพลังงานของคนที่กำลังที่จะตัดสินใจนะคะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่ออนาคตข้างหน้านะคะ ก็ระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพคือในเรื่องของความอดทนนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก นะคะที่มันเหมือนหนักมากนะคะต้องแบกรับภาระความรู้สึกความตึงเครียดอารมณ์บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง พยายามพูดพยายามตกลงพยายามไกล่เกลี่ยนะเห็นไหมมีไพ่5คทาออกมาคือแบบมันปัญหามันรุมเร้าบุคคลรอบข้างคำพูด คำติฉินคำนินทานะสังคมรอบข้างทำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะมีความเครียดนะจากนะคำพูดคำจาบุคคลรอบข้าง นะมีเหตุปัจจัยทำให้คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเครียด นะคะ ด้วยก็ได้ก็ระวังตรงนี้นะคะก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับว่าประคับประคองความรู้สึกนะคะเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมันก็ต้องมีนะคะมีทางออกแน่นอนนะทุกปัญหามีทางออกฉะนั้นนะคะก็ขอให้ คนที่เกิดในวันพุธเจอเส้นทางนั้นโดยเร็วนะจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่ทุกข์ใจ นะคะรวมทั้งสภาวะในเรื่องของการเงินด้วยนะ ก็พยายามที่จะประคับประคองกันไป นะคะก็เป็นแนวทางเป็นการนำทางให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนนะคะครึ่งแรกจะเป็นนะพลังงานดวงนะของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันครึ่งหลังจะเป็นพลังงานดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนสามารถคอมเมนต์รับพลังงานหรือว่าเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ของคุณไว้ใต้คลิปของคุณสำหรับการติดตามค่ะ